ตุ๊กตาบาร์บี้ผมบลอนด์ในชุดว่ายน้ำสีขาวดำตัวนี้แหละค่ะ คือบาร์บี้รุ่นแรกที่ผลิตออกมาเมื่อปี 1959 เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของนิทรรศการ Barbie The Exhibition ค่ะ ที่จัดที่ Design Museum ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ฉลองในโอกาสที่บาร์บี้มีอายุครบ 65 ปี ต้องบอกว่าภายในนิทรรศการก็มีเรื่องราววิวัฒนาการของบาร์บี้มาให้ชมกันอย่างละเอียดค่ะ ทั้งแบบโครงร่างกว่าจะออกมาเป็นตุ๊กตา วัสดุต่างๆ เฉดสีผมและสีผิวของบาร์บี้แต่ละรุ่น รวมถึงความหลากหลายของบาร์บี้ในแต่ละอาชีพนะคะ ทั้งตำรวจนักวิทยาศาสตร์ หมอแอร์โฮสเตสรวมถึงบาร์บี้ที่ส่งเสริมในเรื่องความหลากหลายด้วย เช่นบาร์บี้บนรถวีลแชร์ บาร์บี้ดาวน์ซินโดรม บาร์บี้ผิวสีนะคะ ด้านผู้จัดนิทรรศการครั้งนี้บอกว่าผู้ที่มาชมงานก็จะได้เห็นถึงรายละเอียดในการออกแบบตุ๊กตา และเข้าใจว่าเพราะอะไรบาร์บี้ถึงครองตลาดของเล่นมาอย่างยาวนาน ส่วนผู้บริหารฝ่ายออกแบบของบริษัทแมทเทลค่ะ ที่เป็นผู้ผลิตตุ๊กตา บอกว่าความสำเร็จของภาพยนตร์บาร์บี้ฉบับคนแสดงที่กว่ารายได้ทั่วโลกไปกว่า 1,400 ล้านเหรียญสหรัฐ นับเป็นการตอบรับวัฒนธรรมบาร์บี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาค่ะ